ดีค่ะ คิดถึงน้ำหวานไหมคะ ตอนนี้น้ำหวานหายป่วยแล้วค่ะ แต่ยังหายไม่สนิท ยังกินยาอยู่ ดูนอน นอนเอาขายันกำแพง <laughs> นี่ลูกสาวข่อยกลับมาคือเก่าแล้ว อารมณ์ดีเหมือนเดิมแล้ว ไปยังลูกเข้าบ้านยัง ดีใจดีใจ กลับมาเหมือนเดิมแล้ว จ๊ะเอ๋ ปากเข้าบ้านยัง อยู่ข้างนอกไม่ได้ เดี๋ยวให้โต้งมา ไปลูกปะ อ่ะถูเข้าไปไถเข้าไปขี้ฝุ่นทั้งนั้นเลยลูกเอ้ย เอ้ยมันขี้ฝุ่นนะเนี่ย ฝุ่นผง แต่ว่าเมื่อคืนก็ล้างแล้วล่ะพื้นเนี่ย น้ำหวานกลับมาดีแล้ว อากาศเย็นเนี่ยมื้อเช้า ไปยังเข้าบ้านยังลูก ปะ ปะคนสวย อ่า เข้าบ้านลูก ฮะ ปะ ดีใจยังเลย เข้าบ้านเลยลูกปะ น้ำนะ